สวัสดีค่ะ ชื่อวันวิสาสุขีใน ตำแหน่งครูอัตราจ้างประจำห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกนะคะ โรงเรียนวัดอรัญญิการามค่ะ และนี่นะคะ เด็กชายธนกรอินทร์สม นิก สวัสดีด้วยลูก สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำการสอนน้องนิกในเรื่องของทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เนื่องจากว่าน้องนิกเนี่ยกล้ามเนื้อมือไม่แข็งแรง การหยิบจับสิ่งของเล็กๆ หรือว่าหยิบจับดินสอจะยังไม่มั่นคงค่ะ การลงน้ำหนักก็จะยังน้อยอยู่นะคะ สื่อการสอนในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยดินน้ำมันค่ะ ที่ใช้ในการนวดบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แบบฝึกหัดในการลากเส้นต่างๆค่ะ มาน้องนิกเรามานวดดินน้ำมันกัน มากำ กำนวดเยอะๆนวด นวดกำแข่งกันเลย นวด นวดกำเยอะๆกำเยอะๆกำอีกกำอีกกำอีก กำ กำนวดนวดนวด นวดนวด ก้อนนี้ด้วย นวด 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 นวดเยอะๆนวด นวด กำอีก นวด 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 อันนี้ใช้มือลูกใช้มือใช้มือครับ อ้าวกำ กำ อีกข้างหนึ่งเก่งเก่งเด็กดีเก่งมากเอากำอีกกำอีกไหน ไหนละ ทำนิ้วตามครู นี่ ใช้นิ้วเอานิ้วขึ้นมานิ้วขึ้นมาทำนิ้ว
สะอาด
กางนิ้วสิไม่ต้องละเอากางนิ้ว ทำนิ้วทำนิ้ว ดูนิ้วดูนิ้วกางกระดิกกระดิก เก่งมากกระดิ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 กเอาอีกเอาอีกกระดิกนิ้วกระดิกนิ้ว เก่งมากกระดิกนิ้วกระดิกนิ้วเก่งมาก นวดดินน้ำมันอีก กำ อันนี้ทำเองนี่ทำเองลูกกำกำเก่งมากกำอีก กำอีกกำแบบคุณเนี่ยกำอย่างนี้กำ มา และเมื่อนวดบริหารนิ้วได้ครบ5 นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะให้น้องนิกทำแบบฝึกหัดค่ะ มาน้องนิกมาทำแบบฝึกหัดกัน
สดชื่น
แบบฝึกหัดในการลากเส้นนะคะ นี่ครับนี่สีอะไรลูก
ได้
สีแดงเก่งมากเยี่ยมอ้าว อันนี้ลากเส้นลงมาลากเส้นตรงลงมาน้องนิกลองลากดูลูกลากได้ไหมอันนี้เส้นนี้ ลากลากลงมาตรง เก่งมาก เก่งครับเก่งลากอีกลากอีก เก่งมากลูกลากตรงๆลากตรงๆเก่งมาก เก่งครับเก่ง
ใจ
เก่งจังเลยลากตรงๆลูกไม่ต้องรีบใจเย็น
ลายลา
ๆครับลาก
ใจ
เก่งมาก
ใจ
ลากอีกครับ แบบนี้ ลากให้หมดเลยลูกลากอีกลากอีกสักนิดสักนิดสักนิด ครับ
ค่ะตกตก
เก่งมากลูกลากเลย
หก ตกตก
ลากอีกลากอีกลากให้หมดเลยลูกลากนี้ด้วย โอเคทีนี้ระบายสีเอาสีอื่นลูกระบายสีปลาระบายสีปลาเห็นปลาไหมครับระบายสีปลาสีไหนสีไหน สีแดงก็ได้ชอบสีแดงก็ระบายสีแดง โอเค มาครับระบายสีเสร็จแล้วพอลูก เสร็จยังคะ พอ ในการสอนวันนี้นะคะน้องนิกสามารถลากเส้นได้ด้วยตนเองถือว่าผ่านตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้นะคะเก่งมากลูก